สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ แปด เมษายน ปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็ เช้าเช้าของวัน อังคารนะครับ วันอังคาร คลิปนี้จะมาแนวทางของฮานอยนะครับ เอฟ ซี ที่เป็นคอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ คอฮานอย มีเวลาต่อที่รัฐบาลไทยให้ เอฟ ซี ทางช่องเหมือนเดิมนะครับเนาะ คลิปต่อไป ถ้ามีเวลานะครับเนาะ จะเอาฮานอยไปก่อนนะครับเนาะ ฮานอยมีทุกวัน รัฐบาลไทยก็รอไปก่อนนะครับเนาะ รัฐบาลไทย ที่เป็นของฮานอยนะครับ ให้คอฮานอยนะครับเนาะ ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพัน ค่าเวลารอศึกใหญ่ศึกเงินแสนนะครับเนาะ เพราะว่ารัฐบาลไทยคนน่าจะ ลุ้นทุนกันเยอะนะครับเนาะ ลงทุนกันเยอะ ลุ้นกันเยอะนะครับ ฮานอยและลาวก็ลดลงตามลำดับครับเนาะ แต่บางคนก็ได้หมดนะครับ บางคนได้หมดเลย ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับเนาะ ก็คลิปพา <coughs> น้องนวลมาไหว้เสด็จพ่อรอห้านะครับเนาะ ที่ป้อมพระจุล <coughs> เสียงไม่ค่อยมีนะครับเนาะ ไม่เป็นไร มาไหว้เสด็จพ่อรอห้าที่ป้อมพระจุลแล้วก็ พาน้องนวลปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับ ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก็ ไปนั่งกินขนมนมเนยครับเนาะ ริมทะเล ริมเจ้าพระยาครับเนาะ ก่อนกลับบ้านเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ เหมือนทุกครั้งทุกคลิป อยู่บ้านก็เล่นแต่มือถือเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศ สูดอากาศบริสุทธิ์ อากาศเย็นๆครับเนาะ อากาศดีมากนะครับเนาะ ตอนช่วงเย็นๆ ที่ริมทะเลครับเนาะ ลมพัดเย็นๆ ก็มีน้องๆนักศึกษาที่จบใหม่ก็มาถ่ายรูปร่วมรับปริญญากับเพื่อนนะครับเนาะ กับครอบครัวเยอะๆนะครับเนาะ เยอะ ไปก็เจออยู่เรื่อยนะครับเนาะ ก็ถือว่ามาเที่ยวนะครับเนาะ ก็ได้แนวทางเพื่อนในตัวเหมือนเดิม เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ว่าจะเป็นน้อยลาวไทยนะครับเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม แนวทางก็มีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดเข้ากันไปนะครับเนาะ วันไหนผิดวันหน้าเราก็ว่ากันใหม่นะครับเนาะ นักลงทุนนะครับเนาะ นักเสี่ยงโชคประมาณนี้ครับเนาะ คนชอบตัวเลขนะครับ ก็ดูดูผลเมื่อวานก่อนครับเนาะ เมื่อวาน แนวทางที่บอกว่าไม่ไปเผื่อมีคนใหม่เข้ามานะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมว่าเป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับ ตั้งแต่ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับเนาะ รอบไหนชอบรอบไหนจัดรอบนั้นนะครับ ถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชคครับเนาะ วันนั้นวันหน้าค่อยลุ้นกันใหม่ครับเนาะ ถ้าไปออกรอบสี่โมงก็ ไม่มีโชคกันไป เราลุ้นที่ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มเท่านั้นนะครับ วันรอบห้าโมงสองตัวล่างหนึ่งศูนย์ สามตัวบนก็หกสามเจ็ดนะครับ หนึ่งศูนย์ก็หกสามเจ็ด หนึ่งศูนย์เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะตรงๆเลย หกสามเจ็ด สามเจ็ดเราไม่มีเนาะเราเด่นสามก็จริงนะครับ แต่เราไม่มีเจ็ดนะครับเนาะ เสียดายนะครับเนาะ เลขเด่นถูกเลขเด่นมาแต่เลข ประกบไม่มีนะครับเนาะ ก็มาที่รอบหกโมง สองตัวล่างก็สี่ศูนย์ สามตัวบนก็ เก้าหกห้านะครับ สี่ศูนย์กับเก้าหกห้า สี่ศูนย์เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะ สี่ศูนย์ตรงๆเลย ได้สองเด้งสองรอบเลยนะครับเนาะ เก้าหกห้าไม่มีครับเนาะทั้งหกทั้งห้าไม่มีเลย ห่างไกลความเจริญเลยบน ได้ล่างมาเด้งหนึ่งเนาะถ้า สี่ศูนย์นะครับถ้าเป็นสามศูนย์ตัวเน้นเลยเนาะเต็มๆเลย สี่ศูนย์ได้เหมือนเดิมนะครับเนาะได้เหมือนเดิม ใครตามพี่จิด้วยนะครับเนาะ คาดว่ารอบหกโมงน่าจะมีคนลุ้นกันเยอะนะครับเนาะรอบหกโมง ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับหรือรอบ วี ไอ พี ที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะ สองตัวล่างก็สองสี่ สามตัวบนก็หนึ่งห้าสองนะครับ สองสี่กับหนึ่งห้าสอง สองสี่ เราได้ไปอีกเด้งหนึ่งนะครับเนาะเป็นตัว ตรงๆเลยสองสี่ ล่างนะครับเนาะ ส่วนบนนะครับ หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าสองเราไม่มีครับเนาะไม่มี ได้แต่ชุดล่างเนาะได้สามรอบแล้วเนาะได้สามเด้งเลย ในล่างทั้งนั้นเลยเนาะหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์แล้วก็สองสี่นะครับเนาะ ตรงๆเลยใครตามดีจะด้วยครับเนาะเมื่อวาน โชคดีครับเนาะฟุกไป ได้สามเด้งเลย พอได้ค่าปลาทูค่า กะปิน้ำปลานะครับเนาะ ใครไปตามก็ไม่เป็นไรเนาะใครไปตามก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม วันไหนถูกตาถูกใจค่อยลงทุนนะครับเนาะค่อยถูกค่อยลงทุน วันไหนชอบ ถ้าวันไหนไม่ชอบก็ข้ามไปก่อน ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม ก็วันนี้ใครสะดวกจดจดไว้นะครับเนาะใครสะดวกจดสะดวกแคปก็เราแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ ลงให้แคปทุกคลิปนะครับพยายามฟังให้จบนะครับเนาะ ลงให้แคปทุกคลิป วันนี้เด่นสองเด่นสี่นะครับเนาะ เมื่อวานเราคาดการถูกโชคดีไปนะครับเนาะสำหรับคอฮานอย วันนี้จะเป็นยังไงลุ้นไปด้วยกันครับเนาะจะต่อเนื่องไหม วันนี้เด่นสองเด่นสี่ สองสี่ออกมาสองวันซ้อนครับเนาะสองสี่เราได้สองวันเลยนะถ้าใครจำได้ วันนั้นเราได้ตัวกลับไปครับเนาะเมื่อวานซืน เมื่อวานเราได้ตรงๆเลย วันนี้เด่นสองเด่นสี่อีกเหมือนเดิมนะครับเนาะจับคู่สองสาม สองห้า สองเก้า สี่ส อง สี่ห้า สี่เก้า เก้าสาม เก้าห้า ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่นสองเด่นสี่จับคู่สองสาม สองห้า สองเก้า สี่สอง สี่ห้า สี่เก้า เก้าสาม เก้าห้า นะครับ แปดคู่ให้เน้นไปที่สองสาม สองเก้า แล้วก็สี่เก้า สองสาม สองเก้า สี่เก้า เน้นให้สามคู่นี้นะครับ ชอบที่สุดในวันนี้นะครับเนาะ ก็มาที่ชุดสามตัวแล้วครับ มีลุ้นสี่ชุด มีห้าสองสาม ห้าสองเก้า ห้าสี่เก้า ห้าเก้าสามนะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้เน้นไปที่ห้าสองสาม ห้าสองเก้า แล้วก็ห้าสี่เก้านะครับเน้นในสามชุดนี้ ชุดสามตัวนะครับเนาะชอบที่สุดเลยคือชุดสามตัว สามชุดนี้ ชุดเดียวกันนะครับกับชุดสองตัว ก็ครบถ้วนแล้วครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้เนาะวันอังคาร ทั้งชุดสองตัวสามตัวนะครับเนาะฮานอยจะมาเป็นฮานอยรวมนะครับตั้งแต่ห้า ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับเนาะ ใครไปจัดรอบเฉพาะกิจรอบสี่โมงก็เอาที่สะดวกนะครับเนาะไม่เป็นไรไหมจัดไปเลยครับเนาะก็มันจะออกเหมือนกันนะครับเนาะ บางทีเข้าสามตัวแตกก็มีนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็คนก็น้อยเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ที่ผมเน้นให้เนาะเผื่อมันฟุกเข้า สองสาม สองเก้า สี่เก้านะครับจัดไป สองสาม สองเก้า สี่เก้า สามคู่นี้ ประมาณนี้ครับเนาะ ถ้าใครจดไม่ทันก็อย่างที่ผมเคยบอกครับเนาะผมขึ้นโพยให้กดหยุดคลิปจดเลยนะครับสำหรับคนที่ สะดวกจดนะครับ คนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะเผื่อคนลุงคนป้าฟังอยู่อยากลุ้นกับลูกกับหลานครับเนาะแคปไม่เป็น จดอย่างเดียวก็อย่างที่บอกนะครับแล้วกดหยุดคลิปจดได้เลยนะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ